สวัสดีครับบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอน Thailand คลิปหลากหลายไลฟ์สไตล์ ครับคลิปนี้บ่าวแจ็คพาท่านผู้ชมไปแอวจังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามบ่าวแจ็คไปเนอะตอนนี้บ่าวแจ็คเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็เลยมาเติมน้ำมันให้รถสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะสะสมแต้มด้วย <laughs> ไปต่อนะครับ ตอนนี้บ่าย 2:17 น.นะครับ กระเฉด สี่แยกไฟแดงกระเฉด ไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่าเนาะ ไอ้สะพานตรงโน้นน่ะ สะพานที่บ่าวแจ็คจะไปเก็บบรรยากาศเก็บวิวครับ ใจจริงนะบ่าวแจ็คอยากจะมาตอนเย็นๆเนาะแต่เดี๋ยวกลัวมาตอนเย็นๆแล้วมันแบบ มันมืดซะก่อน
ตอนนี้เบาแจ็คกำลังตั้งโปรแกรมนะครับจัดโปรแกรมของตัวเองนะครับว่าจะเดินทางจัดทริปไปเที่ยวภาคเหนืออีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ CB500X ไปเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่แน่ๆเบาแจ็คก็จะพาท่านผู้ชมมาแอวที่ระยองสถานที่ที่เบาแจ็คยังบ่เคยมาแอวเนาะเรามาดูพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมไปแอวด้วยกันนะครับ
วันนี้ที่เราจะขับรถมานะคือเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์
สำหรับรถบนท้องถนนนะครับก็บ่ค่อยหนักสักเท่าใดนะครับขับรถสบายๆนะครับ
ต่อต่อต่อขับต่อขับต่ออีกนิดเดียวครับ อำเภอแกลง ตรงไปนะครับอำเภอแกลงจังหวัดจันทบุรี หาดแม่ลำพึง สาธุ นะครับตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมง55 นาทีนะครับ อากาศโอเคเลยนะครับ ฮ้อนขนาดฮ้อนแตะฮ้อนว่า สะพานรักแสม เอ๊ะเหมือนว่าเราจะเคยมาแล้วนะสะพานตรงเนี้ย
ชอบขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมเวลาเราขับรถมานี่นะเห็นต้นไม้เยอะแยะอย่างงี้นะเขียวเขียวเงี้ยมันขับรถแล้วมันเพลินหูเพลินตาดีอะครับท่านผู้ชม ขับรถม่วนด้วยครับ สำหรับสะพานลักสะแมนี่นะครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คก็ได้ตั้งGPS นำทางมานะครับแล้วแต่เนาะจะพาไปตรงไหนบ่าวแจ็คก็ตามไปตามทางนี่แหละครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยวข้างหน้าก็เลี้ยวขวา บ่ายสี่ไม่ใช่ดิบ่าย2:35 นาที
ตอนแรกนะครับบ่าวแจ็คนะตั้งโปรแกรมตัวเองนะว่าวันนี้จะเที่ยว3ที่นะครับตั้งไว้แล้วนะครับว่าจะเที่ยวตรงโน้นที่หนึ่งตรงนั้นที่หนึ่งตรงนี้แต่คิดไปคิดมานะกลัวเวลามันบ่พอเนาะเดี๋ยวมันจะรีบเร่ง
เลี้ยวขวาตรงนี้แหละ
เลยคิดว่าเอามาเที่ยวทริปละที่ดีกว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจะได้มีเวลาทำคลิปตรงนี้ให้มันนานๆและให้มันคุ้มค่าที่เราได้มาเนาะแล้วสำหรับ ที่เที่ยวจุดอื่นนะเดี๋ยวค่อยไปทำคลิปหน้าต่อไปเนาะครับ
ดอกสีเหลืองๆนี่สวยดีเนาะ สะพานรักหาดทุ่งคาสะพานรักแสม อ๋อถ้าเป็นซอยเล็กอย่างนี้นะบ่าวแจ็คก็ยังไม่เคยมา ใช่ สะพานน่ารัก น่ารัก ต้นตาล ไหนอะไปทางไหนอะ GPS บอกไปให้ไปข้างหน้าอีกหน่อยนึง เอ๊ะวันนี้แบกสังเกตเสียงบ่าวแจ็คมันแลดูอ่อยๆแบบเสียงยังไงไม่รู้ เหมือนกับเสียงไม่มีแรงอ่ะ อ๋อ มันก็จะมีเขียนป้ายให้เราเนาะ สะพาน เลี้ยวขวาตรงนี้นี่เอง เราก็ตามไปตาม GPS ไปนะครับ บ่าวแจ็คลุยเดี่ยวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมมาแอวก็มาแอวคนเดียวนะครับมาทำคลิปอ่ะ นานๆบ่าวแจ็คก็จะไปกับเพื่อน นะครับ ถ้าไปทริปสนุกสนุกไปเที่ยวเงี้ยบ่าวแจ็คก็ไปกับเพื่อนๆได้นะครับ ลานจอดรถ
โอเคเลยครับสถานที่ตรงนี้นะเดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะบินโดรนนะครับเดี๋ยวจะบินโดรนให้ท่านผู้ชมดูมุมสูงเนาะครับ
อ๋อสะพานตรงนี้เหรอ ครับครับ โอเค ใต้ต้นไม้นั่นแหละนะ <laughs> อาย <laughs> โอ้น้ำลง
ผมเอาไหวไหมเนี่ย
<laughs> ค่อยๆ
นี่มาเจอพื้นแบบนี้อีกแล้วมาเจอพื้นแบบนี้อีกแล้วบ่าวแจ็คกลัวขนาดเลยเนอะครับท่านผู้ชมเพราะว่าบ่าวแจ็คเคยล้มแบบนี้มาก่อนนะครับแต่บ่เป็นหยังครับเราต้องสู้มันให้ได้นะครับกับไอ้ความกลัวนะครับ
เสร็จเลย
เกะกะลูกลังนะเนาะ
ครับ ระวังนะครับระวังล้มใส่นะครับ
ไม่เป็นไร
ถอยหลังนะ โอเคไหม
เอาละ
เอาแล้วเนาะ ร้อน ดีได้หลบลม
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ๊คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คอยติดตามคลิปตอนต่อไปนะครับ ที่สะพานรักแสมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ๊คก็จะมาเก็บคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันต่อนะครับ จะไปดีลืมนะครับ คอยดูตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอนมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกคลิกทุกคลิกเลยนะครับ จะไปดีลืมเนอะตอนต่อไปนะครับ